แท่นตัดกระเบื้อง MARATHON ผลิตจากเหล็กที่มีความทนทาน มาพร้อมระบบลูกปืน ช่วยให้ตัดได้แม่นยำ ไม่สะดุด ใบมีดผลิตจากทังสเตนคาร์ไบด์ นอกจากตัดได้คมและแม่นยำแล้ว ยังมีความแข็งแรง ทนทาน สามารถทนต่อการขีดข่วน และความร้อนจากการเสียดสีได้เป็นอย่างดี และยังสามารถตัดกระเบื้องได้หนาสุดถึง 14 มิลลิเมตร แท่นตัดกระเบื้อง MARATHON สามารถตัดกระเบื้องได้หลายประเภท ได้แก่ กระเบื้องเซรามิก กระเบื้องโพซิเลน โดยเฉพาะกระเบื้องแกรนิโต้ที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษได้อย่างง่ายดาย แท่นตัดกระเบื้อง MARATHON สามารถตัดกระเบื้องได้ไว ให้รอยตัดที่เรียบคมและสวยงาม MARATHON ทน แกร่ง แรงสุด
โดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือไฟฟ้าอันดับหนึ่งของไทย